The Simpsons เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนตำนานครับ แล้วก็เป็นการ์ตูนที่ออกอากาศมายาวนานมาก แล้วก็ยังเป็นต้นแบบให้กับการ์ตูนยุคหลังๆ ที่เป็นการ์ตูนแนวผู้ใหญ่ต่อๆมาด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการ์ตูน Simpsons ครับ 50 เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับ The Simpsons นะครับ
Dad, why are we doing this?
ข้อแรกครับเขาเป็นซีรีส์การ์ตูนที่ออกอากาศยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ทีวีสหรัฐนะครับ ตอนแรกที่เขาเริ่มออกเนี่ยเขาออกวันที่ 17 ธันวาคมปี 1989 แล้วก็ยังคงออกอากาศต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยถือเป็นรายการทีวีประเภทซิทคอมที่ออกอากาศยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โทรทัศน์อเมริกาด้วยจำนวนมากกว่า 750 ตอนนะครับ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดด้วยนะครับ 2 ครับ ต้นกำเนิดของเขามาจากรายการ The Tracey Ullman Show
Running, boy.
Go, Bart, go!
ครับก่อนที่จะเป็น The Simpsons แบบที่เราได้ดูแบบทุกวันนี้นะครับ มันเริ่มตั้งแต่นู่นเลยครับ ปี 1987 ครับ มันเป็นแอนิเมชันสั้นๆ ความยาวไม่กี่นาที ออกอากาศในรายการ The Tracey Ullman Show ซึ่งเป็นผลงานของ Matt Groening ที่วาดภาพครอบครัว Simpsons ในรูปแบบเรียบง่าย และก็หยาบกว่าเวอร์ชันปัจจุบันมากๆ 3 ครับ Matt Groening เนี่ยเขาตั้งชื่อตัวละครในเรื่องเนี่ยตามชื่อคนในครอบครัวจริงๆของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮเมอร์ก็เป็นชื่อพ่อของเขา มาร์ทก็เป็นชื่อแม่ของเขา แล้วก็ลิซ่าและแม็กกี้ก็เป็นชื่อของพี่สาวของเขานะครับ ส่วนบาร์ตเนี่ยมันเป็นการสลับอักษรจากคำว่า brat นะครับที่แปลว่าเด็กดื้อนั่นเอง 4. ตัวละครมีสีเหลืองเพื่อให้สะดุดตาครับ ตัวละครใน The Simpsons เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนนะครับไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรที่มันแตกต่างจากมนุษย์นะครับ แต่ว่าที่มันเป็นผิวสีเหลืองเนี่ยมันสร้างเพื่อให้คนเนี่ยสะดุดตา ขณะผู้ชมเปลี่ยนช่องปุ๊บก็จะงงว่าทำไมตัวละครเรื่องนี้มันสีเหลือง เพราะว่ามันสร้างความแตกต่างจากการ์ตูนเรื่องอื่นในยุค 80-90 ที่มักใช้โทนสีธรรมดานั่นเอง 5. เมืองสปริงฟิลด์ถูกออกแบบให้เป็นเมืองแบบไหนก็ได้ครับ คือเมืองสปริงฟิลด์เนี่ยในเรื่องมันจงใจถูกออกแบบให้เป็นเมืองที่สามารถตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้ในอเมริกา มันเป็นเมืองสมมุติที่สะท้อนภาพชีวิตของคนอเมริกันแบบทั่วไป ซึ่งชื่อสปริงฟิลด์เป็นชื่อเมืองที่พบได้บ่อยที่สุดในสหรัฐที่มีมากกว่า 30 เมืองในหลายๆ รัฐนะครับ 6. เขาเคยทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ The Simpsons เนี่ยมีชื่อเสียงอย่างมากจากการทำนายอนาคตหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะครับ ซึ่งเขาทำไว้ในการ์ตูนตั้งแต่ปี 2000 หรือว่าการเกิดไวรัสคล้ายโควิด -19 นะครับ หรือว่าการใช้สมาร์ทวอทช์ซึ่งก็ทำนายไปตั้งแต่ปี 1995 นะครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ย เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะใน YouTube เนี่ย มันมีการทำนายไว้แบบหลายข้อมากๆ หลายอย่างที่มันตรง ซึ่งมันก็ทำให้แฟนๆเนี่ยตกตะลึงกับความแม่นยำที่เขาสร้างขึ้นนะครับ 7. ตัวละครพูดเสียงเดียวกันหลายตัวนะครับ นักพากย์ใน The Simpsons เนี่ย ส่วนใหญ่หลายๆตัวใช้ตัวแบบแค่คนเดียวเนี่ยพากย์หลายเสียงนะครับ อย่างเช่นตัวหลักของเราก็คือแดนแคสตาเนตานะครับ
Little Homer.
And of course, there's Krusty the Clown.
Right. Grandpa Simpson! So with a certain politician from Massachusetts.
เขาพากย์เป็นโฮเมอร์ ครัสตี้เดอะคลาวแกรนพา Simpsons นะครับ แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมาย หรือว่าแนนซี่คาร์ดวิกเนี่ยก็พากย์เป็นบาร์ตนะครับ พากย์เป็นเนลสัน พากย์เป็นราฟเป็นวิกกัมนะครับ ราฟวิกกัมคือตัวเดียวกันนะครับ <laughs> โอเค หรือว่าแฮงค์อาซาเรียเขาพากย์เป็นโม อาปู Chief Wiggum นะครับ ก็คือเป็นตำรวจวิกกัมนะแล้วก็ Comic Book Guy นะครับ ซึ่งมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มเอกลักษณ์ให้ตัวละครด้วยนะ
Smithers, I've got a rocket in my pocket.
Yes, sir, I know. I know, sir.
8 เขาได้รับรางวัล Emmy Award มากกว่า 30 รางวัลนะครับ ตลอดระยะเวลาการออกอากาศเนี่ย The Simpsons ได้รับรางวัล Primetime Emmy Award มากกว่า 30 ครั้ง และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์แอนิเมชันที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์โทรทัศน์ 9 ตอนพิเศษอย่าง Tree House of Horror เนี่ยออกอากาศทุกปีนะครับ มันจะมีตอนพิเศษที่ทำทุกซีซั่นนั่นก็คือตอนฮาโลวีนนะครับ แล้วมันจะเป็นตอนที่ ล้อเลียนหนังสยองขวัญในช่วงนั้นนะครับ หรือว่าเป็นการสร้างขึ้นมาเองนะครับไซไฟหรือว่าวรรณกรรมคลาสสิกมันเป็นตอนล้อนะซึ่งไม่ได้อิงกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ ก็คือแบบตัวละครในเรื่องเนี่ยแบบอยู่ๆโฮเมอร์เป็นผี อยู่ๆมาร์จเป็นผีอะไรเงี้ยก็คือเป็นการล้อเลียนแบบเป็นตอนพิเศษนะครับ 10 สร้างแรงบันดาลใจและอิทธิพลต่อวัฒนธรรมป๊อปนะครับ The Simpsons ไม่ได้เป็นเพียงการ์ตูนตลก แต่ยังวิจารณ์สังคม การเมืองศาสนา การศึกษา แล้วก็ครอบครัวแบบอเมริกันด้วยนะครับ จนส่งผลให้มีอิทธิพลกับรายการอื่น เช่น Family Guy South Park Rick and Morty นะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างแอนิเมชันรุ่นหลังด้วยนะครับ 11 โฮเมอร์ Simpsons ติดอันดับตัวละครโทรทัศน์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับโฮเมอร์ Simpsons ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครโทรทัศน์ที่มีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยนิตยสาร Entertainment Weekly นะครับจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของ 100 ตัวละครที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทีวี เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนคุณพ่อชาวอเมริกันผู้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะครับ
Hi, David. I'm Grandpa.
12 ครับเสียงตะโกนโดของโฮเมอร์เนี่ยถูกบันทึกไว้ในพจนานุกรมออกฟอร์ดนะฮะเสียงโดเนี่ยอันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยจริงๆมันเป็นคำที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับแต่มันถูกสร้างขึ้นแล้วก็ได้รับความนิยมมากจน Oxford English Dictionary เนี่ยเพิ่มเข้าไปเป็นคำในพจนานุกรมคือเพิ่มไปเป็นคำใหม่เลยโดยนิยามความหมายของมันก็คือเป็นคำอุทานที่แสดงถึงความรำคาญความผิดพลาดหรือว่าการตระหนักรู้ในบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ 13 แมคเกรนิงไม่เคยต้องการให้มีของเล่นหรือลิขสิทธิ์มากเกินไปในช่วงแรกนะครับช่วงแรกของความสำเร็จเนี่ยแมคเกรนิงคัดค้านการสร้างสินค้าหรือของเล่นจากตัวละคร The Simpsons เพราะว่าเขากลัวว่าผลงานจะถูกกลืนด้วยการค้ากำไรแล้วเมื่อกระแสมันแรงอ่ะมีคนอยากได้สินค้าของ The Simpsons เนี่ยคือถ้าบางคนเนี่ยเขาดูจนอินอ่ะเขาก็อยากได้หนังสืออยากได้เสื้อผ้าหรืออยากได้แม้กระทั่งดับเบียร์ที่เป็นยี่ห้อเบียร์ในเรื่อง Simpsons ด้วยซ้ำ14 มีตอนที่ห้ามฉายในบางประเทศนะครับหลายตอนของ The Simpsons ถูกแบนหรือเซ็นเซอร์ในบางประเทศเช่น ตอนที่ล้อเลียนผู้นำทางศาสนานะครับหรือว่าตอนที่ล้อประเทศอื่นๆนะครับ15 เคยมีตอนพิเศษที่ใช้แอนิเมชันจากสตูดิโอชื่อดังนะครับตอนพิเศษอย่าง Treehouse Horror เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ animator ระดับโลกอย่าง เกลโม เดลเทโรเนี่ยมากำกับแอนิเมชันเลยนะ แล้วก็ตอน Money Bart เนี่ยมี intro แบบเขาแก๊กอะเป็น intro แบบที่มันจะเป็นตอนเริ่มต้นอะเพื่อนๆที่พวก Simpsons มันจะวิ่งมาที่โซฟาที่เดียวกันที่มันจะแบบแต่ละตอนมันจะมีความแตกต่างกันทุกตอนเนี่ยนะครับ ก็มี intro สุดโด่งดังที่วาดโดยแบงซี่นะครับศิลปินกราฟฟิตี้ลึกลับของอังกฤษ ซึ่งสะท้อนแรงงานราคาถูกในการผลิตการ์ตูนด้วยนะครับ 16
Did you hear that? She said burlap.
แม็กกี้ Simpsons พูดได้น้อยมากนะครับ แต่ว่าเสียงของเธอมาจากดาราดัง แม้แม็กกี้เนี่ยที่เป็นทารกในเรื่องเนี่ยจะพูดไม่กี่ครั้งตลอดซีรีส์นะครับ แต่ในตอนหนึ่งที่ชื่อว่า Lisa First World เสียงคำว่า Daddy ของเธอถูกพากย์โดยอลิซาเบธเทเลอร์เลยนะ
Daddy.
ครับเป็นนักแสดงระดับตำนาน ซึ่งนับเป็นการปรากฏตัวพิเศษที่อึ้งนะครับทำเอาแฟนๆอึ้งสะเทือนอารมณ์ 17 มีนักแสดงรับเชิญระดับโลกมากกว่า 800 คนนะครับ เนื่องจาก Simpsons เนี่ยมีตอนที่เยอะมากอย่างที่เราบอกไปนะครับ ตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมา The Simpsons มีแขกรับเชิญจำนวนมากตั้งแต่นักดนตรีชื่อดังนะครับ อย่างพอลแมคคาร์ทนีย์นะครับเลดี้กาก้าหรือว่าจอร์จแฮริสันนะครับ ซึ่งหลายคนก็ให้เสียงเป็นตัวเองในเรื่องจริงๆนะครับ 18 The Simpsons Movie 2007 ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ
Presents the greatest Simpsons family adventure.
หลังจากออกอากาศมานานเนี่ยเป็นเวลา 18 ปีเนี่ยในที่สุด The Simpsons ก็มีภาพยนตร์ของตัวเองที่ชื่อว่า The Simpsons Movie นะครับ ซึ่งในไทยก็มีให้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งกวาดรายได้มากกว่า 530 ล้านเหรียญทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์เชิงบวก โดยยังคงอารมณ์เสียดสีแบบซีรีส์ต้นฉบับ แต่ก็มีการสร้างเนื้อหาได้แบบสร้างสรรค์ทีเดียว
Spider Pig does whatever a spider pig does.
The Simpsons Movie.
19 บาร์สเป็นตัวละครที่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนน้อยมากนะครับ บาร์สมันจะมีเสื้อเดิมๆที่มันใส่ก็คือเสื้อสีส้มกางเกงสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในลักษณะของแอนิเมชันยุคเก่า เพื่อให้ตัวละครมันเป็นที่จดจำง่าย และลดค่าใช้จ่ายในการออกแบบ หรือแม้กระทั่งลิซ่าที่ใส่เสื้อส้มกระโปรงตัวเดิมอยู่ทั้งซีรีส์ หรือว่ามาร์ทที่ใส่เสื้อเขียวตัวเดิมนะครับ เป็นกระโปรงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละ 20 มี Simpsons เวอร์ชันนานาชาตินะครับ
No creí en fortunas, pero entonces me salió una galleta.
Sí, sí.
Simpsons เนี่ยถูกพากย์แล้วก็ออกอากาศในกว่า100ประเทศนะ แล้วก็แปลเป็นหลายภาษาทั่วโลกนะครับ โดยอาจจะมีการปรับคำพูดปรับมุกให้มันเข้ากับวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งจริงๆในไทยก็มีพากย์ไทยด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้หาดูไม่ได้แล้วนะครับ ก็เสียดายเหมือนกัน 21 แมตต์ เกรนิงออกแบบตัวละครในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ เมื่อแมตต์ เกรนิงถูกขอให้เสนอไอเดียแอนิเมชันสำหรับรายการ The Tracey Ullman Show เขากลัวว่าถ้าใช้การ์ตูน Life in Hell ของตัวเองจะเสียลิขสิทธิ์ ตอนนั้นเขาทำการ์ตูนเขาอยู่ เขาก็เลยวาดครอบครัว The Simpsons แบบรวดเร็วนะครับ สไตล์ลายเส้นหยาบๆ บนกระดาษในล็อบบี้ของสตูดิโอ ซึ่งตัวละครที่คุณเห็นตอนแรกก็มันก็ยังคงดิบๆอยู่ ถ้าคุณไปดูในซีซั่นแรกๆเลย หรือว่าไปดูใน The Tracey Ullman Show เนี่ยมันจะเป็น ตัวการ์ตูนแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหยาบหยาบนั่นแห
Attaboy, Bart. Catch this one and I'll buy you all chocolate.
ละมันไม่ได้ปราณีตมากนะครับ 22 ตัวละครทุกตัวมีแค่ 4 นิ้วนะครับ เช่นเดียวกับแอนิเมชันหลายเรื่องครับ The Simpsons มีตัวละคร 4 นิ้วนะครับ ซึ่งช่วยให้มันวาดง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งนี้มีข้อยกเว้นเล็กน้อยนะครับ อย่างพระพุทธเจ้าที่ปรากฏในตอนกูกูไกเพนนะครับ ก็มีนิ้วครบ 5 นิ้วเพื่อเคารพต่อศาสนานะครับ 23 มี end credit ที่ซ่อนมุกหรือข้อมูลลับไว้นะครับ ในตอนท้ายของแต่ละตอนจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้กำกับคำพูดมุกตลกอะไรต่างๆอยู่ในเครดิต เช่น ในบางตอนจะมีชื่อผู้เขียนบทปลอม หรือว่าชื่อเล่นของทีมงานที่แอบใส่คำประชด ซึ่งแฟนพันธุ์แท้ก็มักจะหยุดภาพเพื่อเก็บรายละเอียดพวกนี้ไว้บ้างนะครับ 24 เนี่ย Duff Beer ถูกล้อเลียนเครื่องดื่มจริงในหลายประเทศนะครับ Duff Beer เนี่ยเป็นเครื่องดื่มประจำตัวของโฮเมอร์ใช่ไหมมีความโด่งดังจนมีคนผลิตออกมาขายจริงๆในหลายประเทศ เช่นออสเตรเลีย เม็กซิโก หรือว่าชิลีนะครับ แม้ในบางกรณีเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตจากทาง Fox ทำให้บางประเทศก็สั่งแบนการผลิตหรือว่าสั่งให้หยุดขายทันที มันดังถึงขนาดนั้นนะครับ 25 เขาเคยล้อเลียนเกือบทุกซีรีส์ดังและหนังฮอลลีวูดเขาล้อมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Star Wars The Godfather Harry Potter Game of Thrones Breaking Bad และอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งบางตอนถึงกับเลียนแบบทั้งเรื่องในเวลาไม่กี่นาทีอย่างสุดฮานะครับ 26 ซีซั่นแรกมีคุณภาพแอนิเมชันต่ำมากจนต้องแก้ไขใหม่
Our finest. Smile, look cheerful.
ตอนนำร่องเนี่ยตอนแรกเลยนะครับเคยถูกปฏิเสธจากผู้บริหาร Fox เพราะว่าคุณภาพแอนิเมชันมันต่ำมากจนแทบออกอากาศไม่ได้ ทีมงานก็เลยต้องจ้างสตูดิโอแอนิเมชันเกาหลีใต้มาช่วยปรับปรุงคุณภาพทำให้ซีซั่น1มีสไตล์ภาพแปลกกว่าซีซั่นอื่นนั่นเอง 27 นักพากย์ได้รับค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการแอนิเมชันนะครับนักพากย์หลักอย่างคุณแดนแคสตาเนต้าเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเคยเจรจาค่าตัวจนขึ้นไปสูงถึง 400,000 ต่อตอนนะครับ 400,000 เหรียญนะครับในปี 2008 ถึง 2011 ก่อนที่จะปรับลดในภายหลังเพื่อรักษางบของซีรีส์เอาไว้นะครับ 28 ชื่อของสัตว์เลี้ยงก็มีความหมายนะครับ มันจะมีหมากับแมวใช่ไหมซึ่งหมากับแมวในเรื่องนี้เนี่ยชื่อแม่งเรียกยากมาก อย่าง Santa Little Helper นะครับ ก็คือชื่อนี้มันมาจากตอนคริสต์มาสที่บาร์ตรับหมาตัวนี้มาเลี้ยง หรือว่าแมวที่ชื่อว่า Snowball 29 เคยมีแผนทำภาคแยกนะครับ ก็คือทำ spin-off อย่างเช่น เขาเคยคิดที่จะทำเหมือน Cleveland Show เนาะก็คือทำ Krusty the Clown แยกออกมา หรือว่า Troy McClure แยกออกมา รวมถึงตอนล้อเลียนการทำ spin-off อย่าง The Simpsons Spin-off Showcase นะครับที่แสดงแนวคิดสุดฮาของภาคแยกแบบไม่ได้ทำจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าทำจริงๆก็น่าสนใจเหมือนกัน 30 ได้รับเกียรติบน Hollywood Walk of Fame นะครับ เมื่อวันที่ 14 มกราคมปี 2000 เนี่ย The Simpsons ได้รับดาวบน Hollywood Walk of Fame เลยนะครับ ถือเป็นรายการทีวีแอนิเมชันรายการแรกที่ได้รับเกียรตินี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ Hollywood Walk of Fame ก็จะเป็นชื่อศิลปิน ชื่อนักร้อง ชื่อดาราที่โด่งดังจนเป็นระดับตำนานใช่ไหมซึ่ง Simpsons เป็นซีรีส์แอนิเมชันเรื่องแรกที่ได้บรรจุเข้าไปใน Hollywood Walk of Fame นะครับ 31 Couch Gag นะครับ คือเอกลักษณ์สำคัญของรายการครับ เขาแก๊กคือฉากที่ครอบครัว Simpsons วิ่งมานั่งบนโซฟาตอนเปิดรายการนะครับ จะเปลี่ยนไปในทุกตอนนะครับ โดยบางครั้งเป็นมุกสั้น บางครั้งก็ยาวมาก จนบางทีแบบเมื่อไหร่มันจะจบวะ <laughs> โดยศิลปินรับเชิญหลายคนก็อย่างที่เราบอกไปอย่างแบงซี่หรือว่าเดลทาโร่ก็มาช่วยในตอนแรกนะครับ 32 มีแบบจำลองเมืองสปริงฟิลด์จริงๆในสหรัฐนะครับที่ Universal Studio นะครับมีโซน The Simpsons Ride พร้อมฉากจำลองเมืองสปริงฟิลด์ที่แฟนๆ สามารถเดินเล่นได้ใน Moe Tavern ซื้อของจาก Kwik-E-Mart ได้นะครับหรือว่าถ่ายรูปหน้าบ้านของครอบครัว Simpsons ได้อย่างสมจริงนะครับ 33 ชื่อกลางของบาร์ตคือโจโจ้นะครับแม้จะไม่ค่อยถูกพูดถึงในเรื่อง แต่ชื่อเต็มของบาร์ตคือบาทาโลมิวโจโจ Simpsons นะครับซึ่งโจโจเป็นมุกที่ทีมงานใส่ไว้เพราะว่ามันดูไม่มีความหมายอะไร แต่ว่ามันดูตลกดีเวลาพูดนะครับ34ลิซ่า Simpsons คือสัญลักษณ์ของความฉลาดและสติปัญญานะครับลิซ่าเนี่ยไม่เพียงเป็นเด็กเก่งในเรื่องเท่านั้นนะแต่ว่ายังเป็นตัวแทนของเสียงของเหตุผลนะครับแล้วก็คุณธรรมเพราะในเรื่องเนี่ยตัวเหตุผลมันหาได้ค่อนข้างยากนะครับยกเว้นมาร์ทใช่ไหมที่เหลือมันก็จะกระเลวราด ก็จะเหลือลิซ่าเนี่ยที่ดูเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ดูรักษาคุณธรรมที่สุดในครอบครัวนี้เธอก็สนใจดนตรีคลาสสิกเป็นมังสวิรัติแล้วก็มีแนวคิดก้าวหน้าซึ่งแตกต่างจากตัวละครอื่นๆอย่างชัดเจนเคยมีตอนที่แสดงว่าเธอจะเป็นประธานาธิบดีในอนาคตด้วยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเธอฉลาดมาก 35 สตีเฟนฮอว์กิงเคยออกเสียงพากย์ตัวเองนะนักฟิสิกส์ชื่อดังอย่างสตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยปรากฏตัวใน The Simpsons หลายครั้งนะครับแล้วก็พากย์เสียงตัวเองจริงๆเขาเคยกล่าวว่า The Simpsons เป็นรายการที่ฉลาดกว่าการ์ตูนทั่วไปและเขาเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์นี้ 36 ไม่มีใครรู้ตำแหน่งรัฐที่สปริงฟิลด์ตั้งอยู่จริงๆนะครับแมตต์เกอร์นิงตั้งใจปิดบังว่าจริงๆแล้วสปริงฟิลด์อยู่รัฐไหนในอเมริกาด้วยการใส่รายละเอียดขัดแย้งกันในหลายตอนเช่นตอนหนึ่งก็ติดกับทะเลตอนหนึ่งก็อยู่กลางทวีปซึ่งมันทำให้กลายเป็นมุกประจำที่แฟนๆพยายามถอดรหัสมานานหลายปีนะว่าสปริงฟิลด์มันอยู่ไหนในอเมริกากันแน่ 37 เสียงของมาร์ทมาจากนักแสดงที่ชื่อว่าจูเลีย คาฟเนอร์
And has a great sex life.
He doesn't mean to be sacrilegious, Lord. He just likes to sleep in on Sundays.
ที่ใช้เสียงจริงโดยไม่ปรุงแต่งนะครับ เสียงแหบๆที่เป็นเอกลักษณ์ของมาร์ทเนี่ยมาจากจูเลีย เคฟเนอร์ซึ่งใช้เสียงธรรมชาติของตัวเองแบบไม่ได้ใช้เสียงนักพากย์เป็นเสียงของเธอจริงๆนะครับ แล้วก็เสียงนี้มันก็เป็นลายเซ็นของมาร์ทแล้วก็ทำให้เธอได้รับรางวัลเอมมี่ด้วยซ้ำนะครับ 38 มีตอนที่ล้อเลียนสตูดิโอ Fox ของตัวเองหลายครั้งนะครับ แม้ว่า Simpsons มันจะออกอากาศบนช่อง Fox นะครับ แต่ว่าเขาก็ล้อเลียนบริษัทที่ตัวเองอยู่หลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน Fox อะมันโง่นะครับ หรือว่าข่าวปลอมของ Fox News นะครับ หรือว่าล้อดีลที่ดิสนีย์จะมาซื้อกิจการ Fox ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายในวงการทีวี เพราะว่าปกติรายการจะไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บริษัทที่ออกอากาศในรายการตัวเองใช่ไหมครับ อันนี้ก็คืออยู่กับช่องเขาแต่ก็ล้อเลียนเขานั่นแหละ 39 เคยมีตอนที่ออกแบบโดยแฟนๆผ่านเว็บไซต์นะครับ อย่างตอน The Simpsons 138 Episode Specular นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆ มีการให้แฟนๆโหวตทางอินเทอร์เน็ตว่า อยากให้ตัวละครทำอะไร มีฉากไหนควรอยู่ในตอน หรือว่าเลือก couch gag โดยตรงได้นะครับ กลายเป็นความร่วมมือระหว่างแฟนๆ กับผู้ผลิตนะครับที่หายากในยุคนั้น 40 นะครับ นักพากย์ที่ให้เสียงบาร์สเป็นผู้หญิง ชื่อว่า Nancy Cartwright นะครับ
Your attention, please. Your attention, please. Ha ha! It's like cat food.
แม้บาร์สจะเป็นเด็กชายวัย 10 ขวบ แต่เขาก็พากย์โดยเสียงของ Nancy Cartwright นักพากย์หญิงวัยกลางคนที่มีความสามารถในการทำเสียงเด็กชายได้อย่างแนบเนียนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในวงการแอนิเมชันที่ตัวละครเด็กมักจะพากย์โดยผู้หญิงนะครับ เพราะว่าตัวละครเด็กจะมีเสียงเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ผู้หญิง 42 มีตอนที่ทั้งเรื่องเป็นตอนที่เงียบสนิทนะครับ ก็คือตอนที่ชื่อว่าผมอ่านไม่ออก เอาเป็นว่า <laughs> มีตอนยาวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ มีตอนยาวๆที่มันไม่มีบทพูดเลยเพื่อให้คนดูโฟกัสกับแอนิเมชันภาพหลอนนะครับ แล้วก็ดนตรีประกอบถือว่าเป็นความกล้าหาญเชิงศิลปะที่แปลกแหวกแนวสำหรับการ์ตูนทีวีนะครับ 43 ชื่อว่า Simpsons เนี่ยมาจากคำว่า Simpleton นะครับ Simpsons มาจากคำภาษาอังกฤษว่า Simpleton ที่แปลว่าคนซื่อๆ หรือว่าโง่ๆ ซึ่งสะท้อน character ของโฮเมอร์และครอบครัวได้ดีนะครับแมคเกรนินตั้งใจให้ครอบครัวนี้ดูเป็นครอบครัวที่ simple ที่สุดธรรมดามากๆ เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้คนดูสามารถ relate ได้ 44 ดนตรีเปิดรายการแต่งโดย Danny Elfman นะครับ ดนตรีธีมอันเป็นเอกลักษณ์ของ The Simpsons แต่งโดย Danny Elfman นักแต่งเพลงประจำตัวของทิมเบอร์ตันนะครับในปี 1989 ซึ่งใช้เวลาแต่งไม่กี่วันนะครับ แต่ว่ากลายเป็นหนึ่งในเพลงเปิดรายการที่คนจดจำได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โทรทัศน์นะครับ 45 ตัวละครรองบางตัวมีบทพูดมากกว่าตัวละครหลักด้วยซ้ำ อย่างเช่น ตัวละครอย่างโมซิสแลกนะครับที่เป็นคน พนักเป็นคนเปิดร้านเหล้านะครับ หรือว่ามิสเตอร์เบิร์นนะครับที่เป็นเจ้าของโรงงานนิวเคลียร์ ก็เคยมีจำนวนบทพูดในบางซีซั่นเนี่ยมากกว่าแม็กกี้มากกว่ามาร์ทอีก <laughs> แม็กกี้ไม่น่าเอาไปเทียบนะแม็กกี้ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว แต่ว่ามากกว่ามาร์ทนะครับ เพราะว่ารายการมีแนวโน้มจะพัฒนาตัวละครรองๆเหล่านี้แหละอย่างลึกซึ้งให้กลายเป็นขวัญใจแฟนๆนะครับ 46 โฮเมอร์เคยเปลี่ยนอาชีพมามากกว่า 200 แบบนะครับ ในตลอดซีรีส์เนี่ยโฮเมอร์ทำอาชีพหลายอย่างมาก ซึ่งเอาจริงๆหลักๆอ่ะเขาเป็นคนที่ควบคุมโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมเหมือนเป็นคนดูแลความปลอดภัยแต่แม่งวันๆไม่ทำอะไรหรอกนะครับ เขาเคยไปเป็นนักบินอวกาศนะครับเขาเคยเป็นศิลปินนะครับที่เคยล้อเลียน The Beatles นั่นแหละที่เป็นวง The B Sharp นะแล้วก็เคยเป็นตัวตลกด้วย เคยเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยนะครับซึ่งเป็นมุกประจำซีรีส์ที่เขามักจะได้งานใหม่ๆ แบบไม่มีเหตุผลนะซึ่งเสียดสีชีวิตคนอเมริกันที่เปลี่ยนอาชีพได้บ่อยนั่นแหละนะครับ 47 เคยมีตอนที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ต่างการวิจารณ์ว่าซีรีส์ตกต่ำลงนะครับ อย่างตอน Behind the Laughter นะครับเป็น Mockumentary Mockumentary คือการล้อเลียนสารคดีนะครับ ที่ทีมงานตั้งใจใช้เพื่ออธิบายว่าเบื้องหลังของ The Simpsons นี่เป็นยังไง แล้วก็พร้อมทั้งล้อว่าทำไมบางซีซั่นมันแย่ลง ซึ่งเป็นการหันหน้าเข้าหาคำวิจารณ์แบบสร้างสรรค์นะครับ คือมันเหมือนจับคล้ายๆที่ The Family Guy ทำเลย ผมจำไม่ได้ว่าใครทำก่อน แต่น่าจะ Simpsons นะ ก็คือเอา โฮเมอร์เอามาร์ทเอาทุกคนมานั่งสัมภาษณ์นะครับว่าในการถ่ายทำเนี่ยมันเป็นยังไงเบื้องหลังในการถ่ายทำมีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นการล้อเลียนนะครับ 48 แฟนๆยังคงถกเถียงว่าใครคือพ่อที่แท้จริงของแม็กกี้นะครับแม้ซีรีส์จะไม่เคยตั้งประเด็นนี้จริงจังแต่มีแฟนๆบางกลุ่มสร้างทฤษฎีสมคบคิดนะครับว่าแม็กกี้ไม่ใช่ลูกโฮเมอร์จริงๆแล้วจากการเปรียบเทียบรูปร่างลักษณะหรือแม้แต่บางทีบทสนทนาในตอนล้อเลียนตระกูล Simpsons เองนะครับซึ่งก็งงว่ามันมาอย่างไงนะ 49 มีตอนที่ใช้สไตล์แอนิเมชันแบบอนิเมะญี่ปุ่นนะครับอย่างตอน Treehouse of Horror XXV นะครับมีฉากที่ตัวละครกลายเป็นสไตล์แอนิเมชันเต็มตัวนะครับอย่างบาร์สเป็นนินจาลิซ่าเป็นสาวมัธยมแนวเซเลอร์มูนโฮเมอร์กลายเป็นหุ่นยนต์แบบเมคาผมไม่รู้อ่านถูกไหมนะซึ่งทีมงานใส่รายละเอียดแบบตั้งใจแล้วก็แม่นยำต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ 50 ตัวละครอย่างมิลเฮาส์เป็นเพื่อนสนิทของบาร์สซึ่งชื่อกลางว่ามุสโสลินีเพราะว่ามาจากเบนิโตมุสโสลินีนะครับเป็นผู้นำเผด็จการฟาสซิสต์ของอิตาลีนะครับคือมีตอนหนึ่งที่เขาสืบสาวเล่าเรื่องว่ามิลเฮาส์เนี่ยมีเชื้อสายอิตาลีแล้วก็ย่าเขาตั้งใจตั้งชื่อกลางให้เป็นมุสโสลินีนะครับซึ่งเป็นมุกตลกแนว dark dark ที่ทีมงานตั้งใจใช้เสียดสีเพราะว่ามิลเฮาส์เองก็มีชื่อกลางของริชาร์ดนิกสันเช่นกันนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วไว้มาเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ